รอบนี้มาประกอบแบตตอนนี้ กับน้อง เล็กคาออดิโอนะครับ ตอนลงแบตกี่เอ็ม
ได้ไหม
รู้ยังนี้
ฮะ 5M
5M นะครับ
12 โวลต์ 5M
ไปยุตายนะเลยยุตาย
12 โวลต์
ฮะ
ให้ยุตายเจ๊กกัน
ไปแค่นี้
ครับได้
ก็แบตตัวนี้ราคาประมาณ 1,500 บาท ขนาดไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นก้อนละ กี่เอ็มนะครับ
สาม
3.7 นะ 3.7 3.1
หนึ่งห้า ครับหนึ่งห้าหนึ่งห้า
ตัวนี้1650มันจะโวนไม่ใช่เท้านะครับ 1650ไม่เท้า
ได้ครับไม่เดี๋ยวมันมีไอ้บีมันเร่งแล้วเนี่ย
ขอโชว์ ต้องใช้น็อตดำนะครับในการขันนะครับกับงานไม้ นะครับ ตอนนี้ยึด แบตเตอรี่นะครับใช้กับลำโพงบลูทูธ
ส่งทะเลเลยมัน ซึ่งอันนี้ไว้ตรงนี้นะ
นั่นแหละมัน balance กัน
อย่ามาทำนี้นะ
ไม่ปื้อนะมัน
นั่นเอาติดด้วยเลยเอาไปติดครบเอาไปติดครบ
ก๊อปนี่มันได้ล็
เอาไปครบ
ก็สีดำเลย
อกเมียใส่คอยวิ่งไง
ตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้ประมาณนี้
อันนี้นะ
ตรงนั้นไม่ตรงนั้นเดี๋ยวพอที่เวลาเบสมันตู้ใส่มันจะวิ่ง
ไม่เหรอเพียนไม่เหรอ
ติดตั้งลำวงบลูทูธ EP2 นะครับ กับช่างเล็กนะครับ เรียบร้อยนะครับ
ลงเลยบอมบอม เราเจอขาดเลย
ZK-TB21 นะครับ เหลือขั้นตอนเดียวละ
ประกอบขั้นตอนเมาครับขั้นตอนเมา ครับ ขั้นตอนเมาครับ
ก็ ตอนนี้เพจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับสั่งทำนะครับ โดย PK Audio นะครับแล้วก็ตั้งชื่อของเป็นชื่อร้าน เล็กนะครับชื่อร้านของน้องก็เลยนะครับคนที่ทำนะครับเล็ก Audio Service
เตรียมเอาตื่นข้าวพี่นะ
ประกอบกันเที่ยงเที่ยงเย็นๆนะฝนตกๆครับ
ตื่นข้าวด้วย
ตัวนี้ใช้
ไม่ต้องไปที
เอาแหละอันเนี้ย
ใช้บอร์ดขับเป็น ZK-TB21 แท้นะครับ ไม่ได้อัพนะครับตัวนี้ตอนแรกว่าจะอัพไม่กล้าอัพนะครับ
ได้เลย ติ๊กนะ
ไม่ถึงหรอ
ตัวเป็นติ๊กนะ
เดี๋ยวดูนะ
เราต้องถ้าที่เราต้องปิดฝ้านั่นถอยได้ออกมาก่อนแต่ที่เรียกได้ผมเนี่ย
ได้ ได้
มันพอทำเพศอยู่เพศนะ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ผมที่เมาครับผมที่เมาครับ โอเคครับ
นี่เป็นลำโพงได้เลยไหมเนี่ย
ได้เลย
ไปขึ้นก้อนเลย ไปขึ้นก้อนเลย
ไปลำโพงก้อนอะไรมัน
โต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 เลยนะ
ลำโพงมันต้องใส่ก้อนเลย ใส่ลำโพงก้อน
ลำโพงแค่นี้ไม่ได้
ก็แล้วแต่ใส่เป็นก้อน ได้ได้ ได้ได้ มาดูวงจรในคร่าวๆนะครับของตัวนี้นะครับ ที่ทาง เขาให้มานะครับ วงจรควบคุมก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ไฟนะครับไฟชาร์จนะครับเข้าไป หาสวิตช์นะครับหาแบตเตอรี่นะครับ จากแบตเตอรี่ก็เป็นขั้วลบจากขั้วลบก็จะมาหาจะมีไฟเลี้ยงไฟมาจาก ตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็คือแจ็คไฟ เลี้ยง แจ็คไฟของอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ มานี้มาหาบอร์ด แสดงสถานะนะครับแล้วก็ ไปหา ขั้วลบไปหา บอร์ดนะครับ สำหรับขั้วลบนะครับแล้วขั้วบวกก็คือมานี้ นะครับ ไฟที่ ไฟ VCC ของตัว test นะครับตัว test แสดงสถานะของแบตนะครับ
เรียนอาวุธ
มาก็ มาสวิตช์นะครับ มาหาแบตนะครับ
เดี๋ยวมันมีแค่นี้
ก็คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ
เฮ้ย
มันจะตัดไฟของแบตเตอรี่นะครับ
ไม่ต้องเก็ตก็ได้เดี๋ยวนะ
กับไฟชาร์จนะครับ ไม่ให้ไปหาบอร์ดแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้ ชุดนี้ไฟแสดงสถานะอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วตัวนี้บอร์ด
เดี๋ยวจะทำ
ตัวนี้ไว้ที่อีกตัวนึงนะครับ
ขอโทษนะ
แล้วก็สำหรับ ลำโพงก็มันจะมีเป็นระบบสเตอริโอ 2.1 นะครับ 2.1 ก็คือมันจะมีดอก sub ตัวนี้ นะครับมาก็มันมีเป็นระบบสเตอริโอ
งานไม่เข้า
มีดอก sub ก็คือ SS นะครับบวกลบ
งานไม่
ซ้ายขวานะครับซ้ายขวาจ่ายไปซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาสเตอริโอนะครับมีดอก sub นะครับ ก็ทั้งหมด6ชุด นะครับแล้วก็ AUX ตัวนี้แล้วก็ไฟเข้า นะครับบวกลบตัวนี้นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับตัวซีลป้องกันลมออกก็ใช้ตัวนี้นะครับ ป้องกันลมออกนะครับก็เป็น เหมือนกาวหน้าเดียวนะครับเป็นกาวหน้าเดียว
เอาครับเอาไว้ทนกันนะ
ต้องใช้กรรไกรเท่านั้นนะครับห้ามใช้มีดมันไม่สวย ออกนะครับ อีกชั้นหนึ่ง ยังไม่ถึงหน้ากาวเลย
ฮะ มันรออยู่ไหม พอเราเห็นนี้หมดอ่ะ ไม่ได้ตรงนี้นิดเดียว เป็นมาเลย พอมันเห็นประมาณนี้
ถึงหนึ่งอะไรกัน ไม่หายนะ ถ้าเราก็ น้องเล็กไปเลย เอาไปจบ
อ๋อไม่เพิ่มเดี๋ยวแกมีกีดนะ
นะ
แกมีกีดของเขาเนี่ย
กินหนอดีว่ามึงอยากกินไหน กินไหนจะต้องเป็นเพศเหรออันนั้นยาวกว่าท่านนู้น เรียน เมื่อกี้ตัดเป็นเพื่อ ยาวเท่าเลย
ตัวเนี้ยเดี๋ยว เนี่ยตัดไป
ไม่พอใช่ไหม
แต่ตัวนี้ผม
เอาไว้ใส่ฝาล่างว่านี่ เตือน ตอนไม่เอาใส่ฝาล่าง
ใช่จ้ะนี่ใช่เลยก็ใช่ใช่เม็ดเลย เดี๋ยวก็ไปเอาไหม
เดี๋ยวนี้
แต่ว่าไอ้นี่มันเป็นดอกล่างไงมัน ดอกไอ้นี่ของเราเป็นดอกล่างมันลมรวยนิดหน่อยไม่พื้อแต่ไม่ได้ถ้าเป็นระบบนู้เสียงเพี้ยนเรียกว่าเสียงเพี้ยน แต่ถ้าดอกทับมันรวมไม่ได้เลย ดอกทับมันจะเพี้ยน ดอกล่างก็ไม่พ้น
โอเค Let's go let's
ไม่ขอนะตัดออกเลยนะ
เห็นไหมไปแล้ว
ก็ EP ที่2ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ
ไม่ใช่เดี๋ยว
ครับ การประกอบแอม
ก็การเรียน
บลูทูธ
ต้องตัด
ไม่เหมือนใคร
ตอนใช่ไม่ได้
แห่งเดียวในโลกนะครับ
พอมันติดมุม
อ๋อเดี๋ยว
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปนึงนะครับ